ตลาด city car เตรียมลุกเป็นไฟกับ BYD Seal ศูนย์ห้า DM-i หรือ Plug-in Hybrid เตรียมเปิดตัวสิงหานี้ราคาอยู่ที่ หกถึงเจ็ด แสนบาท เป็นเจ้าของรถไฟฟ้าและรถอื่นได้ง่ายๆ ที่สยามอินเตอร์การประมูล ประมูลง่าย รถสภาพดี พร้อมใช้งานได้ทันที หากพูดถึงตลาด city car ณวันนี้นะฮะ แข่งขันกันดูเดือดเลือดพล่านมากๆเลย ทั้งฝั่งค่ายญี่ปุ่นก็มีขุมพลังไฮบริดมาสู้ ส่วนฝั่งจีนก็มาขุมพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวันนี้มีตัวตรงการแล้ว BYD เปิดตัว Seal ศูนย์ห้า นะ DM-i ซึ่งเตรียมมาชิงส่วนแบ่งเจ้าตลาดที่เป็นค่ายญี่ปุ่นกลุ่ม city car ซึ่งสิ่งที่มีความได้เปรียบของเจ้าตัว BYD Seal ศูนย์ห้า นะก็คือตัวขนาดรถมันไม่ใช่ B segment แต่เป็น C segment แถมมาขุมพลัง plug-in เติมน้ำมันก็ได้ชาร์จไฟก็ดี เรามาดูสเปคกันเลยดีกว่า มาเริ่มที่มิติตัวรถความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบมิลลิเมตรกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด สูง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า จุดเด่นคือระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยสิบแปดมิลลิเมตรมาพร้อมกับขนาดถังน้ำมัน หกสิบห้า ลิตร และขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบนะฮะ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหนึ่ง แรงม้า และมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ เจ็ดจุดหก วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งไฟฟ้าล้วนนะอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ ถ้าน้ำมันรวมกัน หนึ่ง ถังบวกไฟฟ้าวิ่งได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย โล เรียกได้ว่าถ้าใครอยากได้รถเก๋งคันนี้เป็นรถคันเดียวในบ้านนะ จะชาร์จไฟวิ่งในเมืองก็ได้ หรือจะเติมน้ำมันวิ่งต่างจังหวัดก็ดีนะครับ ต้องบอกเลยขุมพลัง DM-i Seal ศูนย์ห้า ถือว่าน่าสนใจนะครับ โดยตัวนี้นะราคาเปิดตัวนะคาดการณ์อยู่ที่ หกถึงเจ็ด แสนบาท และผลิตในโรงงานประเทศไทย เดี๋ยวรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ แปด เดือน แปด ที่จะถึงเดือนหน้านี้